สุนันทินี สุนันทินี ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ลูกขอตัวก่อน
หยุด
ลูกจะตามสุนันทินีพระเจ้าค่ะ
ด้วยเรื่องอะไร
น้องกำลังเข้าใจกระหม่อมผิด
เรื่องนี้เอาไว้ก่อน
เสด็จแม่
มนเทียนชัย เดี๋ยวนี้กล้าขึ้นเสียงกับแม่อย่างนั้นเลยเหรอ
กระหม่อมไม่บังอาจ แต่ถ้าหากว่าไม่รีบไปปรับความเข้าใจกับสุนันทินีในตอนนี้ เราคงจะเข้าใจผิดกันไปอีกนานเลยพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้เอาไว้ก่อน ยังไม่มีความสำคัญ เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเวลานี้ พระบิดาของลูก เปิดโอกาสให้แม่กับลูกแล้ว เวลานี้ชเวลองกลับมายังแผ่นดินมณีปุระ มีเจ้ากับชเวลองสองคน ที่จะต้องขึ้นเถลิงราชแทนพระบิดา แต่เหตุไฉนกัน ลูกถึง ไม่เคยพบปะ หน้าพระบิดา โอกาสของเรามาแล้วนะลูกนะ
โอกาสอะไรพระเจ้าค่ะ
3 เดือนไงลูก
อะไรคือ3 เดือน
ไปเรียนฝีไม้ลายมือตำรับพิชัยสงคราม เพื่อมาประลองฝีมือ กับชเวลอง ถ้าใครเป็นผู้ชนะ บุคคลคนนั้นจะได้ครองแผ่นดินมณีปุระ
เสด็จแม่ เสด็จแม่ทราบดีว่าความรู้สึกของลูกคืออะไรความต้องการของลูกคืออะไร
และความต้องการของแม่และลูก
เสด็จแม่
กี่ปีแล้ว ที่แม่ต้องหวานอมขมกลืน แม่คอยวันนี้มานานแล้วนะ มนเทียนใจ แม่ขอเถอะลูก
เสด็จแม่ ความเป็นใหญ่แห่งผืนแผ่นดินมณีปุระเสด็จแม่ก็รู้อยู่ มนเทียนชัยผู้นี้จะทำอะไรเกินเลยพระน้องท่านชเวลองลงไปได้ยังไง แผ่นดินของเราอยู่ตองอูประเทศทำไมเราไม่กลับแผ่นดินเราพระเจ้าค่ะ
แม่ไม่ต้องการแผ่นดินของตองอู
ลูกก็ไม่ต้องการแผ่นดิน
แต่แม่ต้องการแผ่นดินมณีปุระ แม่จะทำให้ทุกคนรู้
แต่ลูกไม่ต้องการ ลูกไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น ลูกต้องการเพียงสุนันทินีเพียงคนเดียวแล้วก็เสด็จแม่
ถ้าเจ้าไม่ต้องการแผ่นดินของมณีปุระ ก็เหมือนกับเจ้าไม่ต้องการแม่
เสด็จแม่
ถ้าเจ้าไม่ต้องการแม่ ก็ฆ่าแม่ซะเลย
เสด็จแม่ ลูกยอมแล้ว แม่รัก ถึงแม้ จะหนักใจหน่อย แม่อย่าได้น้อย ใจ นะ แม่มีคุณค่า ถนอม จะยอมให้เปรียบ เหยียบให้แย่ เพื่อพระคุณแม่ ก็ยอม ลูกยอมนะเจ้าค่ะ
แม่รอวันนี้ มานาน ใช่แม่คัดค้านบังคับ เจ้าเป็นคนดี ที่มีระดับ ใช่แม่ กำกับเกียกล่อม เจ้ามีสายเลือดสิงหราชไม่เล่า อย่าทำให้ฟาวเสียฟอร์ม
กำหนดระยะเวลา3 เดือน ลูกจะพยายามฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเพื่อมาประลองกับพระน้องท่านชเวลอง
ขอบใจ ขอบใจนะลูกนะ
เสร็จแม่อย่าคาดหวังอะไรนะพี่ค่ะ จะแพ้หรือชนะ
แม่รู้ว่าแม่ กับลูกทำได้ ในเมื่อเจ้าทำได้ไปสิลูกตองอุปเทศยังมีคนที่มีฝีไม้ลายมือดีแม่จะหามาสอนเจ้าทุกๆคน เจ้าจะได้สู้กับชเวลองเจ้าจะได้ครองมณีปุระดังใจแม่
ยังไงลูกก็ชนะอยู่แล้วท่านแม่ มีท่านพ่อเป็นกำลังใจให้ท่านแม่คอยดูแลแบบนี้ชนะแน่ๆเจ้าค่ะ
แม่รู้ว่าลูกของแม่น่ะเก่งอยู่แล้ว
เจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าขาไม่เหมือนคนบางคนข้าวปลาก็ไม่เคยกินแห้งก็แห้งเหี่ยวก็เหี่ยวดูซิจะมีเรี่ยวมีแรงหรือเปล่าไม่รู้หม่อมแม่
ว่าใครอะลูก
ไม่ได้ว่าใครเจ้าค่ะ
ที่ฝ่าบาทพูดแล้วขนาดจะเป็นพระองค์ท่านนะ
พ่อฉันนะ
เอาละทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง
กระหม่อมนะพร้อมแล้วพร้อมตั้งแต่ตี 4ตี 5แล้วเจ้าค่ะกลัวบางคนจะยังไม่พร้อมเจ้าค่ะ
ลูกชเวลองพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แล้วไอ้มนเทียนชัยล่ะพร้อมหรือยัง งั้นก็เริ่มประลองกันได้
ท่านพ่อ ลูกมั่นใจเจ้าค่ะ เอกพงษ์ มาพร้อม เราไม่ยอม เหยียบแสนยาง
เจ้าพี่เพคะ สู้เขานะเพคะ
มาดดีเหลือเกินนะพระองค์ท่าน
พี่เจี๊ยบหัวใจเขาเจียม แต่งานนี้ไม่เตรียมกับข้าวมา
กับข้าวเข้ามาเยอะแยะ
จะดังเปรี้ยง ทำไมเลี้ยงน้ำเปล่า ลิเกของเราก็อ่อนล้า ดูนั่งนึกกันอยู่นาน สงสารพี่ฉัน นั่งตัวชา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  พร้อมยัง พร้อมยัง หรือพี่จะยังแล้วตั้ง ท่า
หน้าสวนให้หงายท้องนะ
ไม่ลูกเรานี่ทำมัดทำแมง
วันนี้ละหนอจะต่อเตรียมสปอนเซอร์นี้คือบิดา
มีชัยชนะนะลูก
ฝ่าบาทอย่ายื่นหน้ายื่นตาไปบ่อยพี่ค่ะเดี๋ยวก็สวนน้ำหงายท้อง
แน่จริง ก็วิ่งมาไว จะเฉยอยู่ใย แล้วพี่ ยัง
โดนเสือมั้ง
ลูกผู้ชายจะไว้เชิง ก็เปรียบเหมือนเพลิง นำพา
เบาๆพะยะค่ะมีดจะไปทิ่มตาเขาขึ้น
ลองเลยเชิญลองเลย อย่ามัวแต่เอ่ยว่าปากอ้าง
จะได้ร้องไหมนะ
สู้เขาสิเพคะ เสด็จพี่
เราพร้อมแล้วจะประลอง เชิญพี่ร้อง เข้ามา
คึกดีเนาะ
ทัดดอกไม้เป็นไงโบ๊ะ
ร้องสิ ร้องสิ ทำไมไม่ร้องล่ะ พี่ข้าง
จะไปร้องได้ไงอ่ะพอเขาจะร้องปุ๊บพระองค์ก็แย่งเขาร้องหมด
แล้วยกดาบ ขึ้นฟาดฟันเชิญพี่มั่นใจมา
ใช้วาจาภาษาลิเก พระเอกเอ มุสา
หน่อยแน่ สาวๆส่งเสียงเชียร์ด้วยนะจ๊ะ
เขายิ้มย่อง ผ่องพริม คงไม่ได้ชิมข้าวปลา ปลาซิวปลาสร้อยอร่อยที่สุด นุ่นจากอยุธยา
โอ้ มาไกลซะด้วยน่าอร่อย
ความปราณีของเขา จากพี่น้องชาวเสนา กินหรือยังเล่าน้องนี้
ยังเลย
กับข้าวที่พี่หามา มัวแต่เฮากล่าวเกริ่นเสร็จแล้วก็เชิญไปยัดหา
เป็นยังไงบ้างฝ่าบาท
บอกให้ทานไม่ขัดหาไทย แล้วใครจ่ายตังพี่ล่ะ นะ กับข้าวเขาก็ให้มาฟรี ค่าตัวน้องนี้และพี่จาง
พวงออกซีดีซะด้วย
ค่าตัวจะเอาที่ไหน ขับรถมาไกล ใจกล้า ลิเกเกือบ30ชีวิต กอดเข่านั่งคิด หลายครั้ง
ไอ้น้องเราอย่าใจดำ
จ้ะ
เราคลานตามกันออกมา
อ๋อทวงบุญคุณทวงบุญคุณนะ
เราพี่น้องเกี่ยวข้องเป็นมิตร อย่าได้ไปคิดเป็นอื่นนะ เอาแค่ในเรื่องที่เคืองแค้นหลังเรื่องสุดแสน เสน่ห์
พี่น้องเขาหยอกกัน
เอาจริงหรือเปล่า
แหมมช่างทำเท่ ไอ้ลิเก บ้าบาง
ก็ยังมีหลัก ไม่หักเห เขาก็เป็นลิเก ที่เฮฮา วันนี้มาท้าพี่ชายอย่ามัวเฉิดฉาย อย่าได้ช้าง
ไหว้พ่อครับแม่ครับ ให้เขาจับดาบมา ให้ดาบทวน ของแท้อย่าเอาแต่ตั้งทาง
เจ้าพี่มนเทนชัยสู้เขานะเพคะ
ขอพรพ่อขอพรแม่ผิดถูกช่วยแก้ลูกขอขมา กราบไปที่ศรีจันทามารดาเจ้า วันนี้จะเข้า สู้สักครั้ง
เจ้าพี่
สู้ๆนะเพคะ
ผมฉันเป็นกำลังใจให้นะเพคะ
ไฟโฟโล่ส่องไว้
โอ
เจ้าพี่มนเทียนชัย
้ย หัวคนไม่ใช่คะ
เอาชนะให้ได้นะเพคะ
ได้ส่องอะไร
ดึงผมฉันมาทำไมเนี่ย
เจ้าข้าหม่อมป๋า
โชคดีนะเพคะ ผมฉันเอาใจช่วยนะเพคะ
ตานี่เยิ้มใช่นะ
จะประคองเปล่าพี่คะ แหม รู้ว่าขาไม่ค่อยจะดียังพาวนอีกอ่ะโอ้ แล้ววันนี้จะได้สู้กันไหมเนี่ย
ลูกเราท่าเยอะนะ
ฝ่าบาทเขากำลังวนเนี่ยเผลออยู่ถีบให้หงายท้องเลยพี่ค่ะ
มันจะท่าดีที่เหลวไหมเนี่ย
โอ้
ของฉัน ของฉัน
สู้เขาเพคะ เจ้าพี่สู้เขานะ ระวังตัวด้วยนะเพคะหม่อมฉันเป็นห่วงอะ เจ้าพี่มนเทียนชัยสู้เขานะเพคะ
ทิ้งดาบทำไมพี่ยังคะ
ระวังตัวด้วยนะเพคะเจ้าพี่
โอ้
เจ้าพี่หม่อมฉันเป็นห่วงนะเพคะ
น่ารักนะพระองค์เนี่ย
ไม่รู้เป็นไรรำคาญลิเกตัวนี้แล้วล่ะ
ระวังตัวด้วยนะ
มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ระวังให้ดีนะพวกเราเดี๋ยวถ้าเก็ดดาบจะกระเด็นใส่ตาขึ้น
หม่อมฉันอยู่ทางนี้นะเพคะเจ้าพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สู้เขานะเพคะเจ้าพี่
องค์หญิงเชียร์ข้างไหนพี่คะ
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ต้องเสียเจ้าพี่หมดเทียนชัยนะสิเจ้า
พูดไม่ขาดคำเลยพี่คะ
ถามทำไมเรา
ชัยโยข้าหม่อมชนะแล้วเจ้าข้าหม่อมป่า
เรียกหม่อม
นึกว่าจะสกินน้ำแค่นี้ก็ทำไม่มีเรี่ยวมีแรงโธ
เหมือนจะทรง่เหาะหอบนะพะยะค่ะ
ฝ่าบาท ฝ่าบาทว่าเขาฝ่าบาทยืนหอบไปแล้วพี่คะ
เก่งมากชเวลองลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ไม่เสียแรงที่พ่อตั้งใจทำ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมลูก
ไม่เหนื่อยเจ้าค่ะ
โอ้ยไม่เหนื่อยนะรู้สึกหายใจแรงนะ
อ่ะ ตามคำพูด ผู้ชนะคือประมุขของ มณีปุระ มารับพระแสงไป
ขอบพระทัยพระบิดา พระทูลกระหม่อมของลูก ข้าพเจ้า ได้รับสิ่งอันสูงค่านี้
เหนื่อย หอบหอบ
อะไร เขายังไม่เหนื่อย เพียงแต่เขาตื่นเต้นเมื่อเห็นพระแสง ว่าไม่เคยเห็น สิ่งที่พระเจ้าพ่อเก็บไว้ เป็นสิ่งที่เลอค่าสูงสุดเหนือชีวิตของลูก อำนาจราชศักดิ์อันยิ่งใหญ่นับแต่นี้สืบไป ลูกจะดูแลประสบนิกรให้ร่มเย็นเป็นสุข ที่ไหนมีลิเกเล่นลูกจะเปิด ฟรีตลอดไม่ต้องคิดตังค์ จะหาเอกพงษ์ไปเล่นทุกๆค่ำคืนเลย คืนละ 2,500
ฝ่าบาทพระยาค่ะ
อะไร
ทุกค่ำคืนทุกวันเนี้ยเอกพงศ์ก็เป็นหนี้ลูกน้องเต็มไปหมดแล้วพระยาค่ะ
อย่าไปพูดถึงเขาสงสารเขาคณะเนี้ยนะเขาลำบากตากตำ น่าสงสารเห็นใจลูกน้องเยอะ
ใช่ น่าสงสารเขา
ครับสงสารครับ
ไม่เหมือน
หัวหน้าพาพวกเราไปให้ยุงกัดครับ
หัวหน้าที่เป็น หัวหน้าคณะอยู่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยอาทิตย์หนึ่งเล่น2 วัน
ใครเหรอ
อย่าไปยุ่งกับคณะนี้
ทำไมอ่ะ
คณะนี้เขาบรรดาศักดิ์
เหรอ
เดชะพระองค์ท่านใช่คณะที่อยู่ใต้ศาลาหรือเปล่าพะยะค่ะ
ทำไม ไม่ใช่
ไม่ใช่เนอะ
คณะนี้เขาเล่นเวทีใหญ่นะหม่อมแม่ พระทูลกระหม่อมเจ้าขา กระหม่อมเห็นว่า เมื่อลูกนี้เป็นพระประมุข ก็ต้องมีผู้ที่ต้องดูแล รักษารั้งไว้ซึ่งมหาเสวตฉัตรให้ยิ่งใหญ่ตระการ รองจากพระประมุข คือยศอะไรพระพุทธเจ้าข้า
นั่นก็คือมหาอุปราช
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ข้าพเจ้าขอใช้อำนาจราชศักดิ์ในการขึ้นเถลิงถวัลยราช มอบยศมหาอุปราชเจ้าจอมวังหน้า ให้กับพระเชษฐามนเทียนชัยบัดเดี๋ยวนี้
บัตรนั้นเชิดหรือเปล่า
ทำไมล่ะก็ต้องให้มันมีพิธีรีตองในการแต่งตั้งยศแต่งตั้งยศนะไม่ใช่สวมเสื้อกั๊กมาใส่รับจ้าง
ขอประทานอภัย
จ้า
เห็นพระองค์ทรงอารมณ์ดี จึงหยอกเล่นล้อเล่นบ้าง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง สำหรับบรรดาศักดิ์ของมหาอุปราช ซึ่งเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้มีคุณวุฒิ ผู้มีความรู้และความสามารถ รองจากพระองค์ท่านพระเหนือหัว แห่งผืนแผ่นดินมณีปุระชเวรอง พระผู้เป็นใหญ่ ข้าพเจ้ารู้สึกว่า เสียดายในเกียรตินี้เหลือเกิน ด้วยวุฒิภาวะ และความรู้ ความสามารถ ของกระหม่อม คงจะไม่อาจทัดเทียม เทียบเท่ากับมหาอุปราชได้ ดังนั้นแล้ว ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด กระหม่อม ขอถวายคืนพระเจ้าค่ะ
ไอ้มนเทียนชัย หวัดดี คนอย่างเจ้า ไม่มีคุณสมบัติ ที่จะได้เป็นผู้นำคน ฝีไม้ลายมือก็สู้น้องไม่ได้ น้องอุตส่าห์มีน้ำใจมอบตำแหน่งมหาอุปราช เจ้าก็ไม่รับ คงนึกละอายแก่ใจ เพราะว่า เจ้ามันเป็นได้แค่ ลูกเฉลย อีก7 วัน เจ้าเตรียมแต่งงานกับตุนันทินี
พระองค์ท่าน
ดีใจใหญ่เลยไหมร้องไห้ดีใจใหญ่เลยดีใจเห็นไหมเนี่ย
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
โอ้ยร้องไห้ถึงขนาดนี้อะ จะมาดีใจยังไงแล้วพระบาท
ฉันขอตัวก่อนนะเพคะ พระพี่นาง กลับมาก่อนสิเพคะ
มนเทียนชัย ทุกคนพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับปฏิเสธ ไม่ต้องการความหวังดีจากใครเลยแม้สักคนเดียว เจ้าเลือกของเจ้าเองนะ ถ้าหากวันข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้น ใครก็คงจะช่วยเจ้าไม่ได้
พระมารดาศรีจันทรา ยศถาบรรดาศักดิ์ที่มอบให้ถ้าเจ้าพี่นั้นจะถวายคืน ก็จักไม่ว่ากระไร เพราะกระหม่อมนั้นก็ยังคงเก็บไว้เพื่อพระเจ้าพี่มนเทียนชัยแต่เพียงทายเดียว เมตตาแด่น้องสักคราเถิด ใช้ความสามารถของพระเจ้าพี่ ไปไล่ล่าจับม้าร้าย ซึ่งขณะนี้กำลังทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ม้าตัวเปลี่ยว ออกกัดกินพืชไร่ชาวบ้าน พร้อมทั้งลูกเล็กลูกเด็กเล็กแดงต้องเดือดร้อนไปทั่วกัน แค่เรื่องเล็กน้อย พระมหากษัตริย์ แห่งมณีปุระ ใครจะสุดเข่า วานพระเจ้าพี่ทีเถอะ